อุจจาวิราชอาจได้โชคได้ราบอย่างคาดไม่ถึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินญาติมรดกตกทอดเนื่องจากดาวพุธโคจรเดินถอยหลังไปที่เรือนพันธุซึ่งความหมายเป็นดังที่ผมว่ามารวมถึงงานเงินสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วอดีตเรามีโอกาสถอยหลังไปรับเงินในส่วนนั้นได้ครับสิ่งเก่าๆกลับมาสร้างรายได้ใหม่อะไรที่รอคอยมาไม่ได้สักทีก็มีโอกาสที่จะได้ในวันที่ 2 กันยายน 2565 ทำให้อุปสรรคความรักอย่างน้อยหนึ่งเรื่องจะมีเกณฑ์คลายตัวไปในทางที่ดีอีกทั้งดาวพังคารโคจรเป็นราชาโชคทับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านบางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคู่ครองจากแฟนจากภรรยาจากสามีจะโดยตรงโดยอ้อมจะเป็นตัวเลขวันเกิดอายุจะจากการที่เขาหยิบยื่นสิ่งของเงินทองหรือความสุขในด้านต่างๆให้กับเรารวมถึงเดือนนี้ช่วงต้นถึงกลางเดือนอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มดาวพิเศษส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสประสบความสำเร็จโดดเด่นในเรื่องการงานใครทำงานที่ต้องอาศัยชื่อเสียงมีโอกาสที่มีเกณฑ์จะโด่งดังจะมีชื่อเสียงมากขึ้นมีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 สำหรับช่วงนี้เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภกันยายน 65 นี้ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีถึง2ครั้งเดือนกันยายนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านอยู่ถึง3ราศีช่วงต้นเดือนครับวันที่1วันที่2กันยายนดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎเรือนสหัชชะซึ่งมีความหมายหมายถึงการเดินทางการพบปะผู้คนการติดต่อสื่อสาร3กันยาไปแล้วครับดาวศุกร์เข้าเรือนพันธุหมายถึงญาติมิตรหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์หมายถึงการตัดสินใจหมายถึงเรื่องของความคิดเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของเดือนนี้เลยทีเดียวครับอีกทั้งหลัง27กันยาไปแล้วดาวศุกร์จะโคจรไปสู่เรือนปุตตะซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ในด้านต่างๆครับมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือมีเรื่องที่ต้องโฟกัสกับคนที่อายุน้อยกว่าเราลูกลูกน้องบุตรบริวารเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเดินหน้าค่อนข้างเร็วครับเพราะฉะนั้นทำอะไร ต้องระมัดระวังความผิดพลาดอย่ารีบร้อนมีโอกาสมีเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะแต่เรื่องที่น่าชื่นใจคือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นคือดาวพุธครับแม้เดือนนี้ดาวการเงินของชาวราศีและลัคนาพฤษภเนี่ยมีการเดินถอยหลังในวันที่2กันยายนย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ถ้าปกติดาวเดินถอยหลังข้ามราศีแบบนี้ต้องทายเรื่องร้ายอย่างเดียวเรื่องการเงินเรื่องคำพูดเรื่องเอกสารเรื่องการติดต่อสื่อสารมีแต่ร้ายเท่านั้นแต่ครับอันนี้มีวงเล็บสำคัญการที่ดาวพุธโคจรเดินถอยหลังครั้งนี้ถอยหลังไปได้ตำแหน่งอันเป็นมงคลได้แก่ตำแหน่งมหาจักรราชาโชคอุจจาวิราชจากเดิมที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภในร้ายย่อมมีดีบางคนอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการเงินแล้วเปลี่ยนร้ายเป็นดีมีโอกาสเงินดีรวยเปี้ยงส่วนดาวอังคารครับดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่โคจรมาร่วมกับมฤตยูทับลัคนาราศีพฤษภซึ่งไม่ได้เพิ่งทับตั้งแต่เดือนนี้นะครับทับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วอันนี้ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีพฤษภครับว่าช่วงดาวอังคารทับดวงไม่ว่าตั้งแต่เดือนสิงหาเดือนกันยาไปจนถึงเดือนตุลาชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นอีกทั้งต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยการผ่าตัดการผ่าเจาะแต่ในขณะเดียวกันครับอังคารมาทับดวงชะตาอย่างนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็มีโอกาสครับที่จะได้รับโชครับลาภใหญ่เช่นเดียวกันแต่บางคนบอกว่าตั้งแต่อังคารมาทับดวงชะตาแล้วมันรู้สึกถึงความอ่อนแรงความไม่แน่นอนความอ่อนไหวความไม่เป็นระบบหรือแขวนชีวิตอยู่บนเส้นด้ายบางๆมันไม่แน่นอนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆอันนั้นมันเป็นเพราะว่าดาวพระอังคารนอกจากได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วยังเป็นปรเกษตรปรเกษตรหรือประมันคือความไม่มั่นคงไม่แน่นอนนั่นเองครับแต่ความไม่มั่นคงความไม่แน่นอนบางคนออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองมันไม่แน่นอนมันไม่มั่นคงแต่มีโอกาสรวยบางคนจากความไม่แน่นอนไม่มั่นคงทำให้เราต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปได้รับสิ่งที่ดีกว่านั่นเองครับเอาละส่วนรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินโชคลาภการงานความรักสุขภาพในเดือนกันยายน 2565 นี้โดยเชิงลึกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าดวงชะตากันในรายการได้เลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องโชคลาภการเงินเดือนนี้ดาวโชคลาภการเงินครับทั้ง2ดวงทั้งดาวพุธทั้งดาวพฤหัสดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือเงินประจำเงินหลักรายได้วันที่2กันยาจะโคจรเดินถอยหลังข้อดีการถอยหลังครั้งนี้ดาวพุธเป็นมหาจักรราชาโชคอุจจาวิราชอาจได้โชคได้ลาภอย่างคาดไม่ถึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินญาติมรดกตกทอดเนื่องจากดาวพุธโคจรเดินถอยหลังไปที่เรือนพันธุซึ่งความหมายเป็นดังที่ผมว่ามา รวมถึงงานเงินสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว อดีตเรามีโอกาสถอยหลังไปรับเงินในส่วนนั้นได้ครับสิ่งเก่าๆกลับมาสร้างรายได้ใหม่อะไรที่รอคอยมาไม่ได้สักทีก็มีโอกาสที่จะได้อีกทั้ง17 กันยาจนถึงสิ้นเดือนอาทิตย์และพุธเป็นดวงดาวที่ได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนกันครับเพราะฉะนั้นช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนจริงๆไปจนถึงเดือนหน้าเลยเดือนตุลาเลยนะครับกลางเดือนตุลามันมีโอกาสครับที่การสับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เงินได้ทองการย้ายบ้านย้ายงานการเดินทางการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้ผลประโยชน์รวมถึงช่วง2กันยาจนถึงวันที่17กันยาดาวพุธอาทิตย์ศุกร์กลุ่มดาวพิเศษครับเลข1เลข6เลข4ตัวแทนเลขแทนดวงดาวจะโคจรร่วมรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มดาวพิเศษอยู่ที่เรือนพันธุเป็นจตุมเกณฑ์กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภต้นเดือนถึงกลางเดือนครับมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จได้เงินได้ความสำเร็จจากชื่อเสียงจากความโด่งดังจากหน้าที่การงานจากโชคจากลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับรถที่ดินบ้านเลขที่จากญาติมิตรอีกทั้งดาวพฤหัสยังคงโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะสนับสนุนอยู่อีกด้วยนะครับเพราะนั้นเรื่องดีๆมีมากมายครับแต่เรื่องที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินเมื่อดาวพระพุธเดินถอยหลังเรื่องร้ายเรื่องควรระวังก็มีครับต้องระมัดระวังคำพูดโดยเฉพาะคำพูดที่เราเคยให้สัจจะเคยสัญญากับคนอื่นรวมถึงสิ่งที่คนอื่นเคยสัญญากับเราหรือเขาอาจจะทำไม่ได้ตามคำพูดทำได้ช้ากว่ากำหนดทำได้ไม่ตรงเป้าตรงเวลาและต้องระมัดระวังคำพูดของเราหรือการเจรจาการต่อรองการเซ็นสัญญาเนี่ยมันติดขัดมันเกิดปัญหาหรือมันเกิดความล่าช้าหรือมันสะดุดหรือมันตกหล่นพังอันนี้ต้องระมัดระวังต้องละเอียดรอบคอบอย่าประมาทนะครับรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งครับดาวพระพุธยังหมายถึงกระดาษเอกสารเรื่องกระดาษเอกสารไม่ว่าจะเป็น paper จริงๆหรือจะเป็นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นการทรายการเซ็นกันทางโซเชียลมีเดียหรือเซ็นกันสดๆกระดาษเป็นใบๆเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังให้ดีการเซ็นใบเสนอราคาการเซ็นสัญญาต้องตรวจสอบให้ดีต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดความผิดพลาดได้เช่นกันนะครับอีกทั้งใครทำธุรกิจที่มีลูกค้ามีหุ้นส่วนเป็นจำนวนมากนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังเกิดความวุ่นวายจากดาวอังคารโคจรไปทับดาวมฤตยูและดาวพระพุธเดินถอยหลังได้เดือนนี้ก่อน2กันยาทำบุญเรื่องเด็กในวันพุธหลัง2กันยาคือ3กันยาไปแล้วนะครับทำบุญเรื่องถวายที่ดินทั้ง2วันให้ไปทำในวันพุธลงท้ายด้วยเลข 17 จะเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงินให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับเอาละครับหลังจากที่ได้รับฟังคำพยากรณ์ในเบื้องต้นแล้วนะครับสิ่งต่อจากนี้ที่ผมจะพูดสำคัญมากเพราะมันจะทำให้ท่านได้รับรู้ถึงความแม่นยำในการพยากรณ์วิชาโหราศาสตร์สิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปนั้นนะครับจะมีผลในดวงชะตาเพียง 50% เท่านั้นจากการพยากรณ์ดวงดาวที่จรมาบนท้องฟ้าณปัจจุบันที่ผมกำลังพยากรณ์ส่วนอีก 50% จะอยู่ในพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านว่าวันเดือนปีจังหวัดที่ท่านเกิดประเทศที่ท่านเกิดเวลาที่ท่านเกิดกี่โมงกี่นาทีเมื่อผูกลัคนามาแล้วท่านเกิดลัคนาอะไรดวงดาวทั้ง10ดวงของท่านสถิตอยู่ณราศีใดเรือนใดภพใดต้องนำข้อมูลตรงส่วนนั้นครับมาประกอบเชื่อมโยงกับดวงดาวณปัจจุบันเพื่อให้เห็นข้อมูล 100% ครับว่าสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปนั้นไม่ว่าในเรื่องดีเรื่องร้ายจะดีมากแค่ไหนร้ายมากแค่ไหนอีกทั้งยังมีดีเทลรายละเอียดมากมายที่ดวงชะตาของแต่ละคนแม้เกิดลัคนาราศีเดียวกันจะเกิดความดีความร้ายในดวงชะตาในเรื่องเดียวกันที่แตกต่างออกไปอีก108ประการเพราะฉะนั้นผมจึงชักชวนครับให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้เข้ามาศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 24-25 กันยายน 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา 1 ทุ่มตรงที่กรุงเทพมหานครลาดพร้าวสุทธิสารสถานที่ D House Residence อีกทั้งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมวันเสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 สิงหาคมจะเป็นวิชาเลขศาสตร์เปิดกรรมเป็นพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์หากใครได้ร่ำเรียนวิชาเลขศาสตร์เปิดกรรมก่อนวิชาโหราศาสตร์จะทำให้แตกฉานในวิชาโหราศาสตร์ได้ง่ายมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวรวมถึงจะได้นำวิชาเลขศาสตร์ไปใช้ได้ภายในทันทีเรียนง่ายใช้ความเข้าใจนำไปอ่านนำไปพยากรณ์นำไปดัดแปลงแก้ไขออกแบบเลขโทรศัพท์บ้านเลขที่เลขที่ดินเลขและอักษรทะเบียนรถการออกแบบเลข mobile banking เลข ATM และรหัสเลขต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันณปัจจุบันเพื่อความเป็นมงคลและรับพลังงานที่ดีจากดวงดาวและตัวเลขอีกทั้งในคลาสจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทิศมงคลทิศอัปมงคลเพื่อดัดแปลงมาใช้กับชัยภูมิศาสตร์ฮวงจุ้ยการหันหัวนอนการหันหิ้งพระการจัดวางโต๊ะทำงานการเลือกทิศหน้าบ้านอีกทั้งในเรื่องของสีเสื้อผ้าอัญมณีการเลือกสีรถกระเป๋าเงินการเลือกสีบ้านรวมถึงอักษรที่เราใช้ทะเบียนรถใช้ชื่อใช้เป็นรหัสว่าอักษรตัวใดเป็นกาลกินีอักษรตัวใดดีเป็นมงคลในด้านใดบ้างยังไม่เพียงเท่านั้นท่านจะได้เรียนรู้ถึงฤกษ์เบื้องต้นแบบง่ายว่าวันใด ของท่านเป็นวันคู่ศัตรูเป็นวันกาลกินีวันใดของท่านเป็นวันมงคลและในปีไหนวันใดที่ห้ามทำการมงคลอีกทั้งหลายท่านหลายคนที่ไปเรียนวิชาโหราศาสตร์แล้วนะครับได้ย้อนกลับมาเรียนวิชาเลขศาสตร์ทำให้ท่านมีกุญแจไขข้อข้องใจในหลายอย่างที่ท่านไม่เข้าใจในวิชาโหราศาสตร์หรือใครที่เก่งอยู่แล้วเมื่อได้เรียนวิชาเลขศาสตร์จะทำให้ท่านแตกฉานมากยิ่งขึ้นเหมือนเสือติดปีกเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ทั้ง2คลาสครับเสาร์อาทิตย์ 27-28 สิงหาคมวิชาเลขศาสตร์เสาร์อาทิตย์ 24-25 กันยายนวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานและต่อด้วยเดือนตุลาคมปลายเดือนครับวิชาโหราศาสตร์ไทยนวางจักรตรียางจักรองศาและการใช้ฤกษ์ทั้ง9กับดวงดาวทั้ง10ดวงใครสนใจรีบลงทะเบียนจองแล้วไปเจอกันในคลาสนะครับรับได้จำนวนจำกัดขอให้รีบจองกันเข้ามาครับขอบคุณครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องการงานเอาเรื่องดีก่อนครับเรื่องดีดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีจนถึงกลางเดือนหลังกลางเดือนไปแล้วอาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนกันอีกรวมถึงเดือนนี้ช่วงต้นถึงกลางเดือนอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มดาวพิเศษส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสประสบความสำเร็จโดดเด่นในเรื่องการงานใครทำงานที่ต้องอาศัยชื่อเสียงมีโอกาสที่มีเกณฑ์จะโด่งดังจะมีชื่อเสียงมากขึ้นมีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งจะประสบความสำเร็จแต่ต้องระมัดระวังคำพูดเพราะดาวคำพูดเดินถอยหลังต้องดูเรื่องเอกสารให้ดีดาวเอกสารเดินถอยหลังอย่าใจร้อนอย่าปะทะอย่าวู่วามเพราะดาวอังคารทับดาวมฤตยูค่อมลัคนาราศีพฤษภอยู่อีกทั้งพระราหูดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นเทวีโชคอยู่เรือนวินาศนั่นแปลว่างานต่างประเทศงานเบื้องหลังงานลึกลับลี้ลับงานที่ใช้ความสามารถจำเพาะตัวที่ไม่มีคู่แข่งย่อมดีดีแล้วดีอีกดีมากๆแล้วมีโชคด้วยแต่งานอื่นๆนั้นต้องระมัดระวังครับมันออกตัวแรงไม่ได้อึดอัดบางครั้งบางทีต้องรอคอยเชื่องช้าทำดีไม่ได้ดีถูกแทงข้างหลังต้องอาศัยการประสานความร่วมมือกับผู้อื่นครับมันเหมือนคันหลังและเกาด้วยตัวเองไม่ได้ครับต้องให้ผู้อื่นช่วยเพราะมันอยู่เรือนอะไรครับเรือนการงานมันอยู่เรือนวินาศนั่นเองอีกทั้งปัญหาเก่าๆจะกลับมาเป็นปัญหาใหม่ความลับต้องระมัดระวังรั่วไหลสิ่งที่ปิดบังของคนอื่นหรือของเรามันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้อีกทั้งต้องระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์การคดโกงเพราะราหูไปตกวินาศเพราะฉะนั้นเรื่องดีที่ผมพูดช่วงต้นและเรื่องควรระวังในช่วงการงานนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภต้องตั้งสติให้ดีอีกครั้งเดือนนี้ควรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างธาตุไฟ เช่นไปถวายเทียนพรรษาไปทำวันไหนไปทำในวันเกิดตัวเองนะครับลงท้ายด้วยเลข108ครับอาจจะถวายเทียนพรรษาแล้วร่วมทำบุญชำระหนี้สงฆ์108 บาทเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาในเรื่องการงานให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองครับองค์ท้าววิรูปักโขนาคราชมหาราชเจ้าท้าวจตุมมหาราชิกาผู้ปกครองเหล่าเทวดาและนาคราชทั้งหลายใน3โลกธาตุผมอาจารย์ซันมหาทศดาราถือโอกาสมหาฤกษ์มหาชัยดวงดาวที่ร้อยเรียงกันบนท้องฟ้าเป็นดวงมาลายโยกตรงกับวันเสาร์อีกทั้งในรอบ30 ปีดาวเสาร์จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเสาซ้อนเสาซ้อนดาวมาลายโยกจึงเป็นมหามงคลที่ผมจะได้บวงสรวงเหรียญจี้องค์ท้าววิรูปักโขนาคราชปางประทับบัลลังก์นาคาธิบดีทั้ง9พร้อมทั้งบวงสรวงดวงแก้วหัวใจพญานาคราชแก้วจันทการมหามงคลพร้อมทั้งบวงสรวงแก้วมหาจักรพรรดิดวงแก้วบรมจักรมหาจักรเสริมสร้างความยิ่งใหญ่ความเป็นมงคลให้กับชีวิตทั้ง360 องศามีพุทธคุณ108 ประการเป็นเมตตามหานิยมเสริมอำนาจมหาบารมีเงินทองหลั่งไหลมาเทมาสำหรับผู้ที่ได้บูชาหากเชื่อมั่นศรัทธาประกอบคุณงามความดีจะได้สมหวังสมปรารถนาตามที่ท่านต้องการใครสนใจเช่าบูชาสามารถสั่งจองได้ครับที่รายชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชหรือโทรตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาให้ข้างใต้นี้นะครับจี้เหรียญองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชปางประทับบัลลังก์นาคาธิบดีทั้ง9รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกสร้างครั้งแรกเพียง999 องค์เท่านั้นในพิธีจะมีการนิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง9รูปเจริญพุทธมนต์พุทธาภิเษกจะมีการนำปัจจัยหลังหักค่าใช้จ่ายถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานทำบุญเลี้ยงภัตตาหารเพลต่อพระสงฆ์ทั้ง9รูปใครสนใจเช่าบูชารีบติดต่อเข้ามาขอบคุณครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องความรักเอาข่าวดีก่อนครับเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรออกจากดาวเสาร์ในวันที่2กันยายน 2565 ทำให้อุปสรรคความรักอย่างน้อยหนึ่งเรื่องจะมีเกณฑ์คลายตัวไปในทางที่ดีอีกทั้งดาวพังคารโคจรเป็นราชาโชคทับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านบางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคู่ครองจากแฟนจากภรรยาจากสามีจะโดยตรงโดยอ้อมจะเป็นตัวเลขวันเกิดอายุจะจากการที่เขาหยิบยื่นสิ่งของเงินทองหรือความสุขในด้านต่างๆให้กับเราอันนี้คือเรื่องดีในเรื่องความรักนะครับรวมถึงคนที่ยังไม่มีคู่เดือนสิงหาเดือนกันยาเดือนตุลา โดยประมาณที่ดาวพระอังคารโคจรเข้ามาทับลัคนาแบบนี้มีโอกาสเจอคู่เข้ามาในชีวิตครับโดยเฉพาะคู่ที่มีอายุต่างกันมากๆมากกว่าน้อยกว่ามากๆคู่ที่เคยผิดหวังเรื่องความรักหนักๆมาคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นลูกครึ่งมีเชื้อจีนเชื้อฝรั่งผสมอยู่ในเชื้อชาติบางคนเป็นคู่เพศเดียวกันครับคนที่เป็นเพศทางเลือกก็จะเจอคู่เพศเดียวกันหรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศจะได้ไปพบเจอคนถูกใจที่ต่างประเทศต่างจังหวัดทางไกลส่วนเรื่องควรระมัดระวังครับอังคารเป็นประร่วมกับมฤตยูต้องระมัดระวังเรื่องโทสะโมหะเรื่องความอึดอัดใจเรื่องความรู้สึกทั้งตัวเราทั้งตัวเขาคู่ครองเราถึงความไม่แน่นอนไม่มั่นคงไม่ชัดเจนตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับโทสะโมหะก็คือความใจร้อนความโมโหความเป็นตัวของตัวเองนั่นเองอีกทั้งเดือนนี้ดาวพุธเดินถอยหลังเรื่องคำพูดจะพูดอะไรต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วอย่าขุดขึ้นมามาทะเลาะกันอีกมาเอาชนะกันอีกนะครับไม่เช่นนั้นจะทำให้จากปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นั่นเองครับเดือนนี้ครับแนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ชีวิตสัตว์สี่เท้าทำในวันอังคารครับเนื่องจากดาวอังคารดาวความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภโคจรทับมฤตยูอยู่ในเรือนพฤษภรูปสัตว์สี่เท้านั่นเองครับไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือลงท้ายด้วยเลข8เช่นไถ่ชีวิตโคกระบือ8ตัว8บาทหรือ108บาทขอให้ลงด้วยเลข8ตามกำลังของพระอังคารจะเป็นการเสริมดวงแก้ไขดวงในเรื่องความรักให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับวันพฤหัสที่15ถึงวันอาทิตย์ที่18ธันวาคม 2565 ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้จัดทริปบุญพากัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชไปสักการะ9พระธาตุที่ภาคอีสานพร้อมบวงสรวงองค์ศรีสัตตนาคราช4วัน3คืนร่วมทานข้าวด้วยกัน12มื้อตลอด4วันนี้เป็นทริปบุญ 100% นะครับรายได้ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีการหักเข้ากระเป๋านำไปทำบุญ 100% ใครอยากจะร่วมทริปนี้รับจำนวนจำกัดเพียง40ท่านเท่านั้นผมจะพาทุกท่านครับไปสักการะบูชาพระรัตนตรัยพระบรมสารีริกธาตุรวมถึงประกอบพิธีกรรมหนุนดวงชะตาถอดถอนคำสาปแช่งคำสัญญาทั้งในปัจจุบันและในอดีตเปิดดวงโภคทรัพย์ถอนร้างความเป็นอัปมงคลในดวงชะตาทุกๆ2ปีครับผมจะจัดขึ้น1ครั้งในการลุย9พระธาตุทางภาคอีสานนะครับใครสนใจทริปบุญอันเป็นทริปใหญ่ทริปนี้รีบติดต่อเข้ามาครับ4วัน3คืนที่เราจะอยู่ด้วยกันร่วมทำบุญด้วยกันร่วมเสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาเพื่อเตรียมพร้อมรับปีใหม่ปี 2566 ใครสนใจรีบติดต่อจับจองที่นั่งเข้ามานะครับแล้วไปพบกันในวันที่เดินทางครับสวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาเรื่องสุขภาพ สิงหากันยาตุลาอังคารทับมฤตยูเป็นปรเกษตรทับดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภระบบเลือดเอ็นกล้ามเนื้อจมูกระบบทางเพศกรดไหลย้อนความดันอุบัติเหตุอุบัติภัยเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังรวมถึงโรคติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของธาตุลมเพราะดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอีกประการพระราหูโคจรเข้าสู่เรือนวินาศตั้งแต่ 30 มีนา 65 จนถึงช่วง 18 ตุลา 66 ชาวลัคนาราศีพฤษภจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบตับระบบเลือดดำระบบขับถ่ายรวมถึงระบบสืบพันธุ์ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภครับหาโอกาสทำบุญบริจาคเลือดทำบุญบริจาคของมีคมหรือเหล็กอีกทั้งหาโอกาสทำบุญถวายตาลปัตรบริจาคพัดลมเครื่องปรับอากาศเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องสุขภาพให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองครับ